สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อๆกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมๆกับพาพี่พาน้องพาทุกๆคนนะคะ มากินขนมจีน ขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆนะคะ อยู่ที่ระเบียงบ้านอ้อมเองนะคะ ด้านหลังกะสิมีต้นกระถินต้นหยังที่เก็บไว้ช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่บ่เสียบ่ตายจังซี้เนาะ อันนี้ค่ะกำลังปลงยอดเลยค่ะ กระถินบ้านเฮาเลยนะคะ กำลังปลงยอดงามๆ อ้อมก็เลยคิดอยากนะคะ ก็เลยคิดอยากขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆ มากินกับผักชีนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่ แล้วก็มีผักดองนะคะ ผักดองน่าจะเป็นผักอิหยังอะ ผัก เอ๊ะ บัดสินึกชื่อ บัดนึกบ่ออก กวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้นะ น่าจะแม่นนะ โอเคนะ เฮาก็มีน้ำปลาร้า โอ้ย น้ำปลาร้านัวๆ ปรุงรสแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ใส่ผงชูรสลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลแหน่จักหน่อย ตัดเค็ม ห่วย บ่แม่นหลายโพดบ่น้อ ล้นจานบ่น้อ บัดนี้เทลง หาดลง บ่ได้เมิงถ้วยเจ้าของ ตักคืนจักหน่อย <laughs> ตักคืนก่อน ลืมเมิง ลืมเมิง อ่ะ โอเค ใส่พริก พริกป่น เผ็ด เผ็ดเด้อค่ะ พริกนี่ ใส่หลายบ่ได้เด้อค่ะ ใส่หลายนี่หูหลูบโลด เผ็ดนะคะ ส่ำนี้ก่อน คันยังบ่ได้เผ็ดคักจั่งใส่ใหม่เนาะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีส่ำนี้ล่ะจ้า เฮาก็มาส่งเข้ากันเลย โอ้ย น้ำ น้ำ โอ้ย น้ำลายไหล โอ้ย น้ำก็เหี่ย ป๊าด แต่แซ่บ น้ำลายไหล อ้าย แซ่บ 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 เฮาก็เอาผักมาผสม เด็ดลงไป สะระแหน่นี่ก็เป็นสะระแหน่ของไทยเฮานะคะ ที่อ้อมเอามาปลูกไว้นะ ทนหิมะเลยค่ะนี่ ดีดี เอาลืม เดี๋ยว อ้อมไปเอาปลาทูมาก่อนเด้อจ้า มีปลาทูมาใส่นำอยู่ได้ลืมนะคะ รอแป๊บหนึ่งเด้อจ้า ได้มาแล้วจ้า อันนี้ก็คือปลาทูนะคะ ที่อ้อมแกะไว้ แกะเนื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ย อ้อมก็ลืมข้าว ขนาดเจ้าของสิกินอยู่ยังลืมแนวกินเจ้าของยังเงิดหลาย <laughs> สงสัยต้องหาวิตามินมากินเพิ่มละ <laughs> สมองไปแล้วซุมื้อนี้เนาะ ก็เสียงระฆังนะคะ เสียงระฆังบอกเวลาของประเทศกรีซนะ ใส่ลงไปส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ผักชี ผักชี ผักชีนี่ก็ซื้อมาโดนหลาย จนสิเน่าปาแล้วนะ คาตู้เย็นนะ บางทีก็ยาก เวียกยากหลายอย่างเนาะค่ะ บ่มีเวลาที่จะมากิน มาเฮ็ดคลิปกินเนาะ ผักกระเฉดบาดนี่ ผักกระเฉดนี่ <coughs> ผักกระเฉดนี่เก็บมาแบบอ่อนๆ เลยค่ะนี่ ปาด ตาแซ่บ นี่ก็ผักเปรี้ยวนี่ ผสมเข้ากันบาด ผสมอีกรอบ โอ้ย ตาดีใจตาเจ้าของดีเนาะ น้ำลายไหล น้ำลายไหล <coughs> โอ้ย น้ำลายเหี่ย <coughs> ผู้ใดอยากนำอ้อมบ่ <laughs> โอเค น้ำลายไหลพอละ อยากกินแล้ว เอาไว้ใส่นอซอน มาค่ะ มาค่ะ เฮามาเริ่มกินกันได้เลยค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อยากกินเด้บัดนี้ น้ำลายไหลค่ะ มา ใส่มือเฮานี่ล่ะเนาะ นี่ก็สิมีเนื้อปลาทูนะคะ มาเพิ่มเติมเนาะ <coughs> วางอยู่ข้างๆ นะคะ ก็มีผักเปรี้ยว ผักกาด ผักดอง มา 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 มาจ้ะ ว้าย ผักหลายๆ เลย บ่ต้องเอาหลายอย่างดอกค่ะ เอาน้อยๆ นี่แหละ ใส่แบบเต็มๆ เลยมาค่ะ คำแรกแหกมานกินนำกันจ้ะ เสียงนก ผักบ่ยอมเข้าปากอ้อม น้ำปลาร้าเริ่มหมด เพราะว่าถูกเส้นขนมจีนดูดเอาน้ำเข้าไปแล้ว <laughs> เริ่มอืดแล้ว ผักดอง กระถิน ข้างหน้าเป็นวิวภูเขา อยากให้เห็นวิวภูเขานำอยู่จ้าแต่ว่าหันไปบ่ได้ย้อนแสงอะ ตอนปลาทู เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด เห็นชัดบ่จ้ายับเข้ามาให้อีก ขยับขยับขยับ ขยับเข้ามาอีก จะเห็นชัดๆเนาะ แซ่บๆเหมือนกัน กำลังสิหัด <coughs> กำลังสิหัดอันสูตรเส้นข้าวปุ้น ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยจ้าบาดเนี่ย <coughs> ก้าง <coughs> อุ้ยแมงวัน แมลงวัน แมลงวันหัวเขียวด้วยซ้ำ แป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ มาต่อกันเลยจ้า บัดที่นี่กะ เส้นหมดแล้ว แล้วก็มาซดเนาะบัดนี้เนาะ เผ็ดแฮงเมื่อกี้นี่ ไปดื่มน้ำมานะคะ เอ้า เส้นกะ เหลือเนื้อปลาทูนะคะ ใส่ช้อนซดเอาเลย กับน้ำปลาร้า ตัวก้าง หมดแล้วบัดเนี่ย <coughs> เสียงขายของมา เดี๋ยวฟ้าวลาพี่ลาน้องดีกว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ บ่เจ็บบ่จนนะคะ พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปกับอ้อมๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า